สวัสดีครับผม จากกุลูอีสานครับพี่น้องครับ นะผมครับ คลิปนี้พอดีก็ออกมาให้พาพี่น้องมาเบิ่งมัน CMR 89 นะครับผม ที่เป็นใบหยิกตั้งแต่ปลูกนะครับผม ปลูกเลย ตั้งแต่เป็นใบหยิกตั้งแต่ปลูกเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไว้ว่าพี่น้องบางคนที่อาจสิกำลังเพิ่งเคยเห็น แล้วก็เพิ่งเคยเจอนะครับผม บางคนก็ยังบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะว่ามันเป็นโรคใบหยิก เพราะว่าบางพื้นที่เขาก็ยังบ่ถึง แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย อยู่กับใบหยิกเนี่ยมาประมาณ <laughs> 3 ปีแล้ว 3 ปีถึง 4 ปีแล้วพี่น้องนะครับผม อยู่กับโรคใบหยิกนะครับผม แต่ว่าก็พยายามหลีกเลี่ยงพันธุ์ CMR 89 แต่ว่าก็หลีกเลี่ยงได้อยู่ แต่ว่าก็มันแพงนะพี่น้อง ต้นมันแพง เราก็จำเป็นที่ต้องเอามาปลูกต่อ ผมก็เลยเอาคลิปนี้มาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมว่าโรคใบหยิกมันเป็นจั่งใดนะครับผม เท่าที่เฮ็ดมามันก็มีหัวอยู่พี่น้อง มันก็มีหัวอยู่ แต่ว่าประสิทธิภาพของหัวมันบ่เต็มร้อยเท่าที่บ่เป็นโรคเนาะนะครับ ประสิทธิภาพบ่ค่อยเป็น แต่ว่าถ้าเราเฮ็ดได้เฮ็ดถึงมันก็โอเคดีอยู่ มันก็พอมีหัวตอบโจทย์ให้เราได้ คือจั่งเฮาเฮ็ดมัน เฮ็ดไร่ธรรมดานี่ล่ะ แต่ว่ามันก็บ่สวยงามตา เฮาก็บ่สบายใจเวลาเฮาเฮ็ดลงทุน แต่ว่าคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง ตัวนี้เป็นมันอายุ 2 เดือนกับอีก 17 18 มื้อบ่ ผมปลูกวันที่ 16 พฤษภาพี่น้องครับ มื้อนี้วันที่ 30 กรกฎา 30 กรกฎาก็อีก 2 เดือนกับอีก 14 มื้อนะครับผม 2 เดือน 14 มื้อนะครับ ตัวนี้ 2 เดือน 14 มื้อ มันก็น่าสิ ถ้าเป็นมันปกติเนาะ มันปกติที่เฮาเฮ็ดกัน มันก็น่าสิมีหัวแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับผม เพื่อความสบายใจของพี่น้องบางคนที่อาจสิไปโดน คือโตบางเทื่อน่ะ พี่น้องอาจสิโดนตอนมันอายุใหญ่แล้ว ว่าแบบอายุตอน 2 เดือนกว่าแล้วค่อยยังมาเป็นโรค แต่ว่าอันนี้ปลูกตั้งแต่เป็น <laughs> เป็นตั้งแต่ปลูก <laughs> เป็นตั้งแต่ปลูกเนี่ย มาเบิ่งกันว่ามันสิมีหัวให้เฮาบ่นะครับผม นะครับ เดี๋ยวเฮาเบิ่งกัน เบิ่งต้นใกล้ๆนี่แหละนะครับผม เพราะว่ามันฮอยหนามมันเซาะแล้ว ผมก็อยากเบิ่ง ก็เบิ่งไปเลย ต้นนี้เลยนะครับ เป็นตั้งแต่เกิดเลยพี่น้อง โอ้ ขูดยากแท้ล่ะ เห็นว่าก็ได้ อยู่มอๆ เดี๋ยว นี่เด้พี่น้อง มีหัวอยู่เด้พี่น้อง เบิ่ง หัวเขายาวพร้อมเด้ เนี่ยครับ แต่ว่าหัวเขาบ่ใหญ่ ตอนนี้บ่ใหญ่ คือจั่งที่ผมว่าล่ะ ต้องเฮ็ดปุ๋ยให้ถึงนะผม ปุ๋ยให้ถึงเขา สำหรับ แล้วก็ดูแลให้ดี ดูแลให้ดีกว่ามันปกตินะครับผม เฮาต้องดูแลให้ดีกว่ามันปกติเขา แต่ว่าหัวมีพี่น้องเบิ่ง นะครับ เบิ่ง เห็นบ่ เนี่ย หัวพี่น้อง ก็มีหลายอยู่พี่น้อง มีดก ดกดีปกติเลยล่ะนะครับ ดกดีปกติอยู่นะครับ มาเบิ่งกันไปเรื่อยๆ เฮาก็เบิ่งเป็นเคสศึกษา เป็นเคสให้พี่น้องที่ยังบ่เคยเห็นนะผม โอ้ ก็อีหลีเด้ บางพื้นที่เขายังบ่รู้จักก็มี ผมก็เห็นเนาะ อยู่ในกลุ่มในหยังพี่น้อง เพิ่นก็ถามมาว่ามันเป็นอิหยังว่าซั่น มันเป็นโรคพี่น้อง ผมอยู่มากับโรคตัวนี้ 3-4 ปีแล้ว โอ้ หัวดีอยู่ บ่ต้องขุดเบิ่งหลายเนาะพี่น้องเนาะ ฮากฝอยหลายๆ ฮากหากินเขาหลายขนาด เนี่ย เป็นหัวอยู่ ก็คือเฮาบำรุงเอาพี่น้อง บำรุงเอา บำรุงเอาเนาะ ก็ถ้าเฮาบำรุงถึงก็ได้คือกัน ผม ได้คือกันพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกกันเลย ให้ได้สบายใจกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ให้ได้สบายใจไปนำกันนะครับผม ผมเบิ่งผมก็สบายใจ ถ้ามันมีหัวปุ๊บอะ เฮาก็มาฉีดปุ๋ยฉีดหยังเร่งให้เขาไปที่นี่นะครับ เบิ่ง ผมก็สิได้มาอัดปุ๋ยคือกัน ตัวนี้ผมฉีดปุ๋ยทางใบนะครับ ไปสามเที่ยแล้วพี่น้อง สามเที่ยอีหลีเด้เนี่ย <laughs> ตัวนี้สามเที่ย เพราะว่าแปลงนี้บ่ค่อยได้มาเบิ่งดอกนะครับผม มาเบิ่งคือเฮ็ดแปลงนั่นคักอยู่ครับ ตัวนี้มีหัวไปเนาะ ปักลึกปะ อึบ กำลังสิเป็นหัวพี่น้อง กำลังสิเป็นหัว เนี่ย กำลังสิเป็นหัว บ่ต้อง โอ้ มีหัวพุ้นล่ะ มีหัว มีหัวแล้ว เป็นหัวแล้วพี่น้อง โอเคอยู่เนี่ย หัวดีอยู่ เอ้า หัวใหญ่พร้อมเด้ล่ะ ซ้ำกับนั่นอยู่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เห็นปะ นั่นน่ะ ขาวๆ นะพี่น้อง นั่นล่ะครับ มืด เออ นี่ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นบ่ เนี่ยครับผม ก็ถือว่าดี ดีอยู่พี่น้อง เป็นอยู่ เป็นหัว เนี่ย เป็นโรคตั้งแต่ รู้ เป็นหยังคือสังเกตว่าเป็นโรคตั้งแต่เกิด เบิ่งตั้งแต่ใบล่างเลย ใบล่าง เป็นใบหยิกตั้งแต่ใบล่าง เห็นบ่ ใบเริ่มต้นแรกเขา นะครับผม นี่ละ ก็มีหัวอยู่พี่น้อง นะครับผม คือมันหลีกเลี่ยงบ่ได้ แต่ว่าก็ถ้าเฮามีทุนหรือมีกำลังนะ ก็ยังแนะนำแบบหลีกเลี่ยงก่อนเนาะ หลีกเลี่ยงก่อน ไปหาพันธุ์ที่เขายังบ่เป็นนะ มาปลูกก่อน เพราะว่าพอเขาปลูกขึ้นมาแล้วประมาณเดือน 2 เดือนแล้วค่อยมาเป็นเนี่ย ประสิทธิภาพหัวเขาสิดีกว่าเด้ แต่ก็บ่รู้คือกัน เดี๋ยวรอเบิ่งอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสำหรับผมคิดว่านะ น่าสิประสิทธิภาพเขาสิดีกว่า ตัวนี้เป็น CMR 89 ครึ่งหนึ่งนะครับผม แปลงนี้ผมเฮ็ดอยู่ 3 ไร่ 3 ไร่แปลงเนี่ย ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งสิเป็นแขกดำ เป็นใบหยิกนำกันเบิดแล้ว ตอนนี้นะครับผม มีคงทนที่สุดก็คือเกษตรศาสตร์ <laughs> แต่ว่าเกษตรศาสตร์ตัวนี้นี่เป็นตัวที่ผมจ่งไว้พี่น้อง ตรงนี้ผมปลูกแล้วมันบ่เกิดนะครับผม แล้วนี่ตรงนี้เป็นหย่อมเนี่ยมันเหลือ ผมก็จ่งไว้ เนี่ยหย่อมนี่เหลือ ผมจ่งไว้ ผมปลูกต่อกันไปเลย เนี่ยเกษตรศาสตร์บ่เป็นเสยเนาะ เนาะพี่น้อง บ่ค่อยเป็นนะครับ เอา กะคลิปนี้นะครับผม กะเอามาให้พี่น้องได้เบิ่ง สำหรับโรคใบหยิกนะครับ ที่ว่าสิมีหัวบ่มีหัว มีครับพี่น้อง แล้วทีนี้พอมีหัวมาแบบนี้ เราต้องเอาปุ๋ยให้ถึง เฮ็ดปุ๋ยให้ได้ถึงกว่าเขาเนาะพี่น้องเนาะ ก็อันนี้เรื่องของปุ๋ยนี่อยู่ที่พี่น้องแล้ว อยู่ที่สูตรไผสูตรมันนะครับ แต่สำหรับผมคลิปนี้เอามาให้เบิ่งว่ามันมีหัวบ่ เพื่อความสบายใจของเฮานะครับผม แล้วก็ฝากพี่น้องนะครับผมที่เป็นโรคใบหยิก ที่เฮ็ดมีประสบการณ์เรื่องกับตัวนี้นะครับผม แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์นำกันว่ามีบ่ เป็นจั่งใด ประสิทธิภาพดีบ่ มีหัวดี หัวใหญ่หยังบ่จั่งซี้ ก็ฝากพี่น้องคอมเมนต์บอกกันมาเนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์บอกกันมาเรื่อยๆ พูดคุยกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน สำหรับบางคนที่อาจจะเข้ามาเบิ่งแล้วก็มาพูดคุยนำ อาจจะได้ความรู้ไปนำ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเอาไปบวกกันพี่น้องนะครับผม เรื่องของมันสำปะหลัง เอาไปบวกกันแล้วก็เอาไปพัฒนากันนะครับ ส่วนผมกับคลิปนี้ผมก็พามาเบิ่งเลยนะครับผม มีหัว โอ้ เห็นแบบนี้ชื่นใจไปแน่นะครับผม เห็นแบบนี้ชื่นใจไปแน่เนาะ เนาะแม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าผมก็เฮ็ดมาหลายปีแล้ว ไอ้เรื่อง ผมอยู่กับเขามาหลายแล้วล่ะ ไอ้เรื่องหัว ไอ้มันหยิกเนี่ย แต่ว่าหัวดีอยู่ หัวดีอยู่สำหรับผม สำหรับผมคิดว่าเนาะ มันก็อยู่ที่เฮา มันก็สิบำรุงหนักกว่าตัวธรรมดานะครับผม เฮาก็แค่มาทุ่มเทกับมัน ให้มันได้ส่ำๆกับเขาเนาะ ก็คือเขาบ่สมบูรณ์แล้วล่ะ ก็คือคนบ่สมบูรณ์น่ะเนาะ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิให้เขามาอ้วนสมบูรณ์ได้ คือคนอ้วน ก็ต้องให้เขากินให้เขาหยัง เอา โอเคครับผม ก็เป็นประโยชน์ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดติดตามนะครับผม ว่าสิเป็นช่องยูทูบจ่ากุ๊กลูกอีสาน เพจเฟซบุ๊กจ่ากุ๊กลูกอีสาน แล้วก็เฟซบุ๊กจ่ากุ๊กลูกอีสานนะครับ ถ้ามีอิหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับผม ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้จ่ากุ๊กลูกอีสานก็สวัสดีครับผม